สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมสมศักดิ์ ถิ่นกลมครับ เป็นผู้นำเสนอความจริงแห่งชีวิต ในคลิปนี้ ผมจะพามาชม มะพร้าวแกง ที่ปลูกเอาไว้ครับผม เดี๋ยว ไปดูกันเลยครับ ที่เห็นอยู่ใน คลิปนี้นะครับเป็นมะพร้าวแกง พันธุ์ผมบอกสายพันธุ์ก่อนแล้วกันครับสายพันธุ์ ลูกผสมชุมพรสองครับ เป็น เป็นมะพร้าวแกงนะครับไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ผมได้ นำ นำสายพันธุ์มาจาก จังหวัดชุมพรครับ ปลูกไว้ในแปลงนี้ ประมาณห้าสิบต้น ครับแล้วก็เป็นมะพร้าวแกงไทย ลูกใหญ่ครับอีกห้าสิบต้น ครับเดี๋ยวดู ดูเป็นเป็น เดี๋ยวดูต้นนี้แล้วเดี๋ยวไปดูต้นข้างในครับ ที่เห็นอยู่ในใน ในคลิปนี้นะครับ ผมได้ปลูกไว้ ตั้งแต่ประมาณ ประมาณสามปีที่แล้วครับปลูกประมาณช่วงเดือน มกรา เมื่อสามปีที่แล้ววันนี้ก็เดือนมกรา ของปีหกสี่ก็ได้สามปีสามปีนิดสามปีกับประมาณสักผมเล่าสักประมาณสักไม่กี่วันนะครับ ก็จะ อย่างในภาพนี้เลยครับ อายุสามปี ผมเคยได้ลงได้ลงไปในคลิปหนึ่งแล้วมะพร้าวแกงอิสานนะครับ ในอีกแปลงหนึ่งฮะที่ผมปลูกไว้ พร้อมกันกับแปลงนี้ครับแต่ว่าแปลงนั้นค่อนข้างจะ เสียหายแล้วก็ตายลงไปจำนวนมากครับ แต่แปลงนี้ยังอยู่ครับ ผมเลยมาถ่ายทำ หลังจากได้สามปีผมเลยมาถ่าย ในแปลงนี้ครับนี่ลักษณะโคน เพิ่งจะได้โคนประมาณนี้ครับ ตอน ตอนที่ผมปลูกในแปลงนี้ครับตอนแรกเลยผมปลูกแล้วก็ใช้สายน้ำหยดเนี่ยหยดน้ำ ให้ในช่วงช่วงตอนแล้ง ตอนแล้งๆให้เขาแล้วก็พอหน้าฝนก็ปล่อย ทำในช่วงหน้าแล้งผมหยดได้สักประมาณสองปีแล้วผมก็ถอดสายน้ำออกหมดเลยแล้วก็ปล่อยให้เป็น เป็นปกติของเขาเลยครับก็จะออกมาอยู่ในสภาพนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับ อันนี้ปลูกอยู่ในภาคอีสานนะครับจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนสุวรรณนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกครับผม ต้นจะเท่าๆกันครับ เดี๋ยวไปดูโคนหน่อยครับ ไม่ได้ดูแล อะไรมากมายนะครับผมปลูกแล้วก็ เหมือนจะปลูกประมาณปลูกแล้วปล่อยเลยครับแต่ว่ามีน้ำหยดให้ช่วงหน้าแล้งเพื่อเพื่อเขา หน้าแล้งไม่ให้เขาโทรมมากครับแต่ว่าพื้นที่แปลงนี้นะครับ คือจะมีความชุ่มชื้นสูง จะจะดูแลง่ายเลยครับณวันนี้ ประมาณวันที่เจ็ดหรือแปดนะครับเดือนมกรานะครับ ออกมาเป็นสภาพอย่างนี้ครับอายุสามปี มะพร้าวแกงพันลูกผสมชุมพรสองครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวต้นนี้ ต้นนี้โคนใหญ่มากครับ นี่ครับ โคนเบิ่มเลย ลักษณะ สามปีครับ ได้ ประมาณนี้ครับ ปลูกแบบ ไม่มีร่องปลูกพื้นที่เรียบ แต่ว่าพื้นที่แปลงนี้นะครับผมให้ความหมายว่าพื้นที่แปลงนี้มีความชุ่มชื้นสูงนะครับ แต่บางแปลงที่อยู่ ที่เป็นที่ลุกลังหรือที่ แห้งๆหน่อยเนี่ยตายไปเกือบหมดเหมือนกันครับ มาดูดิครับ ดูถึงยอดเลยครับ ส้ม อ่านิดนึงครับผมเสริมว่าในแปลงผมนี่นะครับ แปลงที่ปลูกเนี่ยผมไม่ได้ตัดหญ้า ให้เรียบให้เป็นสวนสะอาดคือปล่อยให้หญ้าขึ้นแบบกันอิสระแล้วก็ปล่อยรกๆแบบนี้นะครับ เพื่อคุมความชุ่มชื้น ในแปลง แล้วก็วัตถุประสงค์ของผมตั้งใจจะให้ให้เป็นป่ารกๆแบบนี้แล้วก็มีต้นไม้ขึ้น โดยผสมผสานกันอยู่ครับอ่ะเดี๋ยวดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับดูภาพตาม ตามคลิปนี้เลยครับ ไม่ได้ตัด ให้ เตียนสะอาดโล่งเป็นสวยครับเน้น เน้นการเกื้อกูลกับสิ่งแวดล้อมตอบแทนสิ่งแวดล้อมไปในตัวครับเดี๋ยวผมจะลองแบกเข้าไปดูที่โคนหน่อยครับ มีโคนขึ้นมาประมาณสัก ประมาณฝ่ามือหนึ่ง หรือสักประมาณ ตีว่ายี่สิบเซนแล้วกันครับเนี่ยเริ่มมีโคนเห็นครับ โคนให้เห็น เมื่อได้สามปีเต็มครับ นี่ครับ มะพร้าวแกงนะครับไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะครับ พันธุ์ลูกผสมชุมพรสองสั่งตรงมาจาก จังหวัดชุมพรครับ ดูกันเอาดูต้นนี้ต้นอีกต้นหนึ่งก็ได้ต้นนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แล้วก็แมลงเข้า เข้ายอดหน่อย ดูยอดนี่ครับเป็น แมลงดำหนามครับ ตรง ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนะครับผู้ที่ปลูกมะพร้าวเนี่ยครับ ในช่วงนี้มะพร้าวเนี่ยปลูกยากแล้วก็มีแมลงรบกวนเยอะนะครับ ตัวผมเองผมตอนปลูกตอนเล็กอายุสักปีหนึ่งขึ้นสองปีเนี่ยผม อ่ะปีที่ปีแรกแล้วกันนะว่าปีแรกเนี่ยผมใส่ใส่เอายาลองหยอดยอดดู ว่าจะรักษา แมลงได้ไหม สุดท้ายยากครับผมก็เลยปล่อยเขาไปตามเรียกว่าปล่อยตามเวรตามกรรมเลย ก็ออกมาเป็นสภาพนี้ครับ แต่ถือว่าผมถือว่า มะพร้าวแปลงนี้ถือว่า ค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับสำหรับสำหรับเกี่ยวกับแมลงนะแต่การเจริญเติบโตนี่ก็ปลูกคือเหมือนปลูกธรรมชาตินะครับปลูกตามปกติครับก็ได้ประมาณนี้ผมก็พอใจแล้วเดี๋ยวดูต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ ผมก็มา ผมมาดูผมก็ลอกเอา เอากาบแห้งๆจากโคนออกครับเนี่ย ต้นนี้โคนได้สักประมาณยี่สิบสามสิบเซนนะครับเนี่ย ต้นใหญ่ครับอวบ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูมะพร้าวแกงบ้างครับอยู่ในแปลงเดียวกันครับ ชุมพันธุ์ลูกผสมชุมพรสองเนี่ยครับผมปลูกไว้เนี่ย อ่า ห้าสิบต้นแล้วก็มะพร้าวไทยลูกใหญ่ประมาณห้าสิบต้นในแปลงนี้มีร้อยต้นก็มีตายบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูมะพร้าวแกง ไทยลูกใหญ่กันครับอยู่ตรงท้ายๆเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมโอเคครับไปดูกันครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ เตียนมากเลยครับที่ของผม ไปดูกันครับว่าไปดูใกล้ๆ โอเค ลักษณะการโตก็จะพอๆกันครับ นี่ครับต้นที่อยู่ ในคลิปนี้เลยครับ อันนี้มะพร้าวแกง พันธุ์ไทยลูกใหญ่นะครับผม เหมือนกันครับเท่ากับมะพร้าวพันธุ์ลูกผสมชุมพรสองเหมือนกันครับอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ ดูภาพรวมๆกัน เดินยาก แดดหน่อยนะครับ ดูโคนเขาหน่อยครับ โคนอันนี้โคนสักประมาณห้าเซนเองครับเริ่มจะเริ่มขึ้นโคน หน่อยๆ แต่ว่าต้นมีความ ยังมีความงดงามดีครับ อายุ เท่ากันครับ สามปีปลูกหน่อประมาณประมาณกันครับ เดี๋ยวไปดูอีกครับ นี่ ต้นหนึ่งครับนี่อีกต้นหนึ่ง ปลูกเป็นแถว ไปทางนี้ครับ เดี๋ยวต้นนี้ ต้นนี้ก็เริ่มเป็นโคนครับ นี่ต้นนี้ มะพร้าวแกงนะครับ ปลายยอด ต้นนี้ก็มีความสมบูรณ์เริ่ม ผมว่านะในความรู้สึกของผมว่าเริ่มเริ่มที่จะเริ่มโตได้ มันมีความแข็งแรงแข็งแกร่งที่พร้อมที่จะโตครับ ไม่มีสปริงเกอร์นะครับ อ่าไม่ได้บำรุงอะไรแบบ ชาวสวนนะครับปลูกเป็น อ่าอิสระเลย ตอนนี้เริ่มขึ้นโคนครับเริ่มเป็น อย่างสภาพ ที่ออก กำลังถ่ายอยู่ในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวไปดูต้นต้นนี้เป็นสีเขียวครับเดี๋ยวไปดูต้นหน้านั้นเป็น สีออกจะเป็นทองทองหรือสีส้มเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูครับ ลุยป่าไปเลยครับ ถ้าคนเข้าใจเรื่องการห่มดินนะครับในแปลง ก็เห็นแปลงผมก็จะเข้าใจว่าเออนี่ลักษณะการห่มดิน แต่ก็มีหลายวิธีนะครับห่มดินเนี่ยเอาตัดหญ้าโปะๆหรือว่าปลูกให้ขึ้นให้ปูราบไปหรือว่าจะเอาฟางมาห่มอะไรก็มีหลายวิธีครับ นี่ครับสีที่ผมบอกมาสักครู่ครับ เป็นสี สีออกส้มๆครับเหลืองๆส้มๆ มะพร้าวไทย ลูกใหญ่ครับมะพร้าวแกงครับ นี่ครับเป็นแถว ที่ที่ผมปลูกในแปลงนี้ที่ตายก็มีนะครับมะพร้าวไม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกต้นแต่ว่าส่วนมากจะออกมาประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตายไปบ้างครับแล้วก็แมลงเจาะบ้าง ใน ในการถ่ายคลิป ในครั้งนี้ผมว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ที่จะปลูกมะพร้าว ในเขตภาคอีสาน ว่า ถ้าปลูกมะพร้าวแกงแล้วจะเป็นอย่างไร ปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วจะเป็นยังไงผมก็เลย มาถ่าย ให้ดูว่าปลูกมะพร้าวแกง อย่างที่ผมบอกบรรยายไปเนี่ยออกมาเป็นยังไง แต่ผมขอขอย้ำอย่างนี้ครับผู้แปลงที่ปลูกในที่โคกๆที่เป็นลูกรังหรือที่แห้งๆเนี่ยครับตายครับ ปลูกพร้อมๆกันในอายุสามปีตายไป เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับแต่แปลงนี้มีความชุ่มชื้นนะครับผมขอย้ำแปลงนี้มีความชุ่มชื้นสูงเขาจึงยืนอยู่ได้ลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งแปลงที่ยกล่องนะครับผมคลิปนี้ผมจะจบไว้นะตรงนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ ได้รับชมแล้วก็ขอบคุณผู้ที่รับชมแล้วก็ที่ติดตามครับผม คลิปนี้ขอจบไว้นะตรงนี้สวัสดีครับ